สกอร์สดพรีวิวครับมาที่เกมกลุ่ม G คู่ระหว่างทีมชาติบราซิลครับพบกับทีมชาติเซอร์เบียนะครับบราซิลนี้แชมป์5สมัยนะครับแล้วก็ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งของฟุตบอลโลกครั้งนี้อีกเช่นกันนะครับจุดอ่อนของพวกเขาเนี่ยก็คงจะเป็นฟูลแบ็กนะครับที่ดูโอ้โหไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับดูขี้เหร่เลยก็ว่าได้นะครับแม้แต่อเล็กเตลเลสนะครับตัวยืมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตอนนี้ไปเล่นให้กับเซบีย่ายังติดทีมชาตินะครับหรือจะเป็นทางฝั่งแบ็คขวานะครับดานิเอล อัลเวสยังติดทีมชาตินะครับคือยุคใหม่ของบราซิลชุดนี้เนี่ยไม่มีฟูลแบ็กที่ดูดีเลยนะครับหรือแม้แต่ตัวเซนเตอร์แบ็กก็ดีนะครับก็ยังต้องเข็นเตียโกซินวานะครับแต่ก็ยังเป็นจอมเก่านะครับแล้วก็เซฟให้กับเชลซีไว้ได้เยอะแยะมากมายนะครับก็ยังเป็นตัวหลักคู่กับมากินยอสเนี่ยก็ยังมีการตั้งคำถามนะครับว่าหลังจากที่ลงมาเล่นเซนเตอร์แบ็กเนี่ยโอ้โหดีแล้วหรือเปล่านะครับแต่ก็ยังเป็นตัวหลักให้กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงเหมือนเดิมนะครับจุดที่น่าสนใจนะครับของบราซิลชุดนี้ก็คงจะเป็นแดนกลางนะแผงกลางแล้วก็แนวรุกนะครับโดยเฉพาะแนวรุกเนี่ยต้องบอกว่าใส่ใครก็ได้นะครับมีทั้งลาปินญานะครับมีทั้งอันโตนี่มีทั้งริชาลีซอนเนมานะครับวินิซิอุสโจเนียร์กาเบรียลเชซุสนะครับกาเบรียลมาติเนลลี่คือจับใครลงสนามก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นเนมาเท่านั้นครับที่ยืนหนึ่งยืนเดียวนะครับแล้วก็อาจจะเล่นแนวรุกฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ริชาลีซอนนะครับก็เป็นลูกรักของโค้ชนะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวนะครับที่เป็นคล้ายๆกับกองหน้าตัวเป้าตัวธรรมชาติจริงๆนะครับก็อาจจะได้ลงสนามในเกมวันนี้ส่วนทางด้านขวาเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของลาปินญานะครับส่วนอันโตนี่แฟนผีก็คงจะต้องมาลุ้นครับว่าจะได้ลงสนามหรือเปล่าในเกมวันนี้ครับส่วนเซอร์เบียครับเข้ามาฟุตบอลโลกในครั้งนี้นักเตะของพวกเขานั้นก็มีหลายๆคนนะครับที่มีชื่อแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับแล้วก็ยังเป็นแกนหลักให้กับทีมชาติเซอร์เบียอีกด้วยนะครับอย่างตรงกลางนะครับเซอร์เก้มิลิโควิชสตาวิชนะครับห้องเครื่องครับจากไลซิโอหรือว่าจะเป็นแนวรุกนะครับอย่างวลาโฮวิชนะครับกองหน้าจากยูเวนตุสนะครับแล้วก็มีทางด้านของลูก้าโยวิชแน่นอนครับ2ทีมนี้ชื่อชั้นของเซอร์เบียยังไงก็สู้ชื่อชั้นของบราซิลไม่ได้นะครับเพราะบราซิลนี่ก็คือบราซิลนะครับถึงแม้ว่ากองหลังนะครับโดยเฉพาะฟูลแบ็กดูไม่ดีไม่ดีนะครับดูขี้ริ้วขี้เหร่ตามชื่อตามสายตาของคูรูที่มองเห็นนะครับแต่บราซิลเนี่ยพอถึงทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกนี้คือเขาเรียกว่าเป็นเวทีของพวกเขานะครับพวกเขาเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอดนะครับอาจจะมีสะดุดบ้างนะครับหลังที่เป็นแชมป์โลกก็ดีหรือว่าตอนที่เป็นเจ้าภาพก็ดีที่แพ้ให้กับเยอรมัน 7-1 นะครับหากใครจำกันได้นะครับแต่บราซิลนี่ก็ต้องบอกว่าได้การันตีแน่นอนครับที่ 1 ต้องมีนะครับเข้าถึงรอบ 8 ทีมต้องมีอย่างแน่นอนดังนั้นเกมรอบแรกนัดแรกบราซิลแน่นอนครับฝากไว้ด้วยกับสกอร์สดที่เราจะมีพรีวิวทุกๆวันทำการนะครับอย่าลืมนะครับที่จะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจ YouTube Facebook ของสกอร์สดจะมีพรีวิวมาทุกวันทำการเช่นเคยครับ